ค่ะสวัสดีนะคะ พบกับเรานะคะในช่อง Family สีทับไทยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ
เออเอา
พลายงามของเรานะคะ
เอาเล่น
ก็จะมากราบ
เออเอาเอา
นะคะ
เออเอา เอา เอา
พ่อใหญ่นะคะ
เอา เล่นเล่นเล่น เอาเพื่อเท่า
นะพลายจวนบึงศูนย์ย่อง
เล่นถอยถอยถอยเออเอาถอยมาถอยมาเออเอาถอยมา เออเอาเออ
ค่ะวันนี้นะคะพลายงามนะคะก็มากราบ
ครับผม
พ่อใหญ่นะคะ เพราะว่า
ยอด
พ่อใหญ่นะคะมีอายุเยอะกว่านะคะ
นะ
แล้วพลายงามก็มาอยู่ใหม่ด้วยนะคะก็เลยต้อง
ครับผม
ให้ความสักการะกับผู้ใหญ่นะคะเหมือนเด็กน้อยนะคะยกมือไหว้ผู้ใหญ่ประมาณนั้นนะคะ
น่ารักมากเลยครับ
ค่ะ
เอา
พลายงามน่ารักมากเลยนะคะ
เออเคารพพ่อใหญ่นะพายงามเคารพพ่อใหญ่
ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่นะคะ
อ่าบนสูงพายงามเคารพพ่อใหญ่หน่อยเร็วเคารพผู้ใหญ่หน่อย เออเอา นั่นแหละเออ เอา อ่ะเคารพแล้วรู้แล้วอ่ะพ่อใหญ่รู้แล้วเอาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเออเดี๋ยวจะพาเดินเล่นหน่อย มาเดินตามพ่อใหญ่มาเลย
จะไปเที่ยวไหนคะวันนี้
เออ เดี๋ยวนี้แหละครับผม โอ้โหพายงามรู้ความมากครับ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้ โอ้ต้นอะไรนี่ เยอะแยะเลยต้นลุงเลนมีต้น ไผ่ก็มีต้นต้นไทรก็มี
คุณพ่อต้องหามาปลูกเหมือนเขาบ้างนะ
โอ้ยของเราก็ปลูกเอ๊ะทุเรียนก็ปลูกอะไรก็ปลูก
ต้องหาที่ช้างกินได้ไง
อ๋อ เอา เอาขี่มาเลยโอ้ย เอา ขี่มาขี่มา
สองหนุ่มนะคะวันนี้มาเจอกัน
เอา ตัวอะไรนั่นวิ่งมามาข้างหลังนั่น
สองหนุ่มสองมุม
ตัวอะไรวิ่งมาข้างหลังนั่น
พ่อใหญ่กับพลายงาม
โอ้รอก่อนรอก่อนเฮา
อ่ะเห็นอะไรนะ
รอก่อนรอก่อน อ่ะมาข้างหน้าเลยโอ้อยากมาด้วยอยากมาด้วย
มาทางนี้มาลูกนี่
มาข้างหน้าพ่อใหญ่ครับ เออเอา เอาเท่าเอา ลูกสาวอยากมาด้วยนะครับ
นี่นุสาอยากมาด้วยนะคะ เห็นคนอื่นเดินไม่ได้เลยนะ อยากเดินกับเขาแล้วสิ
อยากเดินอยากเดิน ไปเดินไปก่อนเลยสุพรรษา ไป
มาแล้ว
โอ้ย มาเลยสุจิมาเลย
ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
ครับผม
บ้านช้างศรีทับไทยนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะวันนี้
มานุสา
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะฝนแหล่แล้วก็ไม่ฝนแหล่
ไม่ต้องเดินไกลหรอกวันนี้เดินเล่นแถวนี้แหละกินหญ้ากินอะไร
อ่ะหนูสาวสวัสดีค่ะหรือยังคะ
หญ้าแถวนี้กินแล้ว
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
อ๋อเอา เอา เอา กินหญ้าอะไรนุสา เอา กินหญ้ากับป้าป้าแล้ว
อ่าหนูสาก็กินหญ้าไปด้วย กอดพี่ฟิล์มไปด้วย
มาง่ายๆมากินใกล้ๆพ่อพ่อใหญ่เร็ว
อ่าส่วนพลายงามจะกินอยู่เชือกเดียวเลย โดดๆเลย
มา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 กินด้วยกันมา
ไม่สนใจใครเลยใช่ไหมพลายงาม
เอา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 นี่กินเลยละ เอา
อ่าพี่จิของเราก็ขี่ช้างเก่งแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้
เอา
ออกงานได้แล้ว
รู้ครับรู้เพราะว่ารู้จักสัมมาคารวะดีมากครับผม รู้จักรู้จักผู้ใหญ่
พลายงามของเราเก่งมากนะคะ นั่งก็ได้นานด้วยนะ พลายงาม
เป็นช้าง โชว์เขา เป็นช้างโชว์ที่นู่นเขาอ่ะ นู่นเพนด้าก็มา
ไหนแพนด้า
เออ กินกินอย่างงามประมาณกินแล้ว
วันนี้แพนด้ามาเชือกมาตัวเดียวเหรอลูก
ฮะ
แพนด้ามาตัวเดียวเหรอวันนี้
ไม่สิเล่นอยู่ตรงนู้นไง
โอ้สีนินมาด้วย
โอ้ไม่ได้ ไอ้ยกสำหรับกับข้าวมาทานกันตรงนี้เนาะดูท่าจะอร่อยดีทานหน้าช้างก็ดี ทานเลยลง
กินหญ้ากันใหญ่เลยนะคะนี่
ไปเดิน
นานๆทีจะได้ออกมาช้อปปิ้งนอกบ้านนะคะ
ครับผม ต่อเลยครับ ไปครับ ไปหนูสา หนูสาเดิน
ดูหนูสานะคะโอ้
หา กินหญ้าดีจังเลยมากินหญ้ากับคุณพ่อนี่กินดีจังเลย
ควงเอาควงเอาเลยย่าเออตีอีก ความน่ารักของสุพรรษานะคะ โอ้ กินหญ้าเก่งจังเลย
เอาหน่อยแค่คนหนึ่งหน่อย เอา เอาเดินไปเดิน พลายงามเดินฝั่งซ้ายลูก
ฮาจิสองหนุ่มกับผู้สาวรูปงาม สองหนุ่มกับผู้สาวรูปงาม
เดินมาที่เดินมา
ผู้สาวรูปงามสุพรรษา ผู้สาวรูปงามแห่งบ้านช้าง SRITHAPTHAI นั่น
ครับผม
น่ารักที่สุดเลย
เดินมาลูกเดินมา
แหม จับคนนู้นทีจับคนนี้ทีนะสุพรรษานะ
โอ้ยเฮาอ้าวหยุดก่อน อ่าหยุดก่อนเออเฮา เทียบมาเทียบมาเออบนสูงเทียบบนสูงหน่อย เอาบน บนเอาบนสูงบน บนสูงบนสูงบน บนบนบนสูง
อ่ะสุพรรษาล่ะ สุพรรษาล่ะ
บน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 สูงสูงเออเฮา บน บนสูงไว้เออ สูง
อ่าสวยงามมากนะคะ พลายงามกับพ่อใหญ่
เอามาสุพรรษาลูกพ่อ
หล่อคนละแบบ นะ จับคนนู้นทีจับคนนี้ทีนะหนูสานี่
ลอยเลยนั่งนี่นั่งผมนี่ เอา นั่งหุบเนี่ยพ่อใหญ่นี่ เอา ดูนะ สนุกไหมครับฟูจิ
ความสุขของฟูจิก็คือการขี่ช้างนะคะ เขาจะชอบมากเลยถ้าได้ขี่ช้างเนี่ย หนูสาหนูจะรีบไปไหนคะ ฮะหนูจะรีบไปไหนคะ หืม เดินนำหน้าเลยไม่รอใครเลยใช่ไหม อ่ะ หนูจะรีบไปไหนคะ รีบไปไหนคะ
แล้วนะเตรียมตัวแล้วกูจะเอาไปแก้หรือกูไปคุยแก้หรือ
อ่ะวิ่งตามพี่ฟิล์มอีกแล้วค่ะ
คุยแก้เลย เอาเป็นครับอะไรนะ
อ่าสุพรรษาดักรถตะเกตอีกแล้ว อ่า เห็นคันนี้ไม่ได้เลยนะคะต้องได้ดัก นี่ค่ะถึงจุดที่เขาเคยเล่นนะคะ ถ้ามาถึงตรงนี้เขาจะต้องได้เล่น อุ้มน้องไปเลยลูก <laughs> สา ที่ที่เขาเคยเล่นประจำนะคะ ถ้ามาถึงตรงนี้เขาจะต้องได้ กรี๊ดกราดซะหน่อย แต่ถ้าอยู่กับพ่อหรือกับอยู่กับพี่พลายงามนะคะจะไม่กล้านะคะเขาจะนิ่งมากเลย แต่ถ้าออกมาเราเฟี้ยวฟ้าวใหญ่เลย
คุณเขาเขา
<laughs> เฟี้ยวฟ้าวใหญ่เลย
ทางเขา
อ่า ดูแพนด้าก็วิ่งไปวิ่งมานะน้องฟิล์มจับน้องด้วยลูกรถเยอะด้วยวันนี้นะคะ ดูดู
นี่ครับมาเลยครับ มาเลยมาเลยสุพรรษา
อ่ามีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมคะ อ่า แน่สุพรรษา เอาใจหนูหน่อยนะคะ
เอาเอา
ช่วยติดตามหนูหน่อยใช่ไหม
ตามหน่อย เอาเดี๋ยวเรามาปิดคลิปน่ารักน่ารักพร้อมกันตรงนี้เร็ว เอา
อ่าอยู่ตรงนั้นเลยลูกอยู่ตรงนั้นแหละ
ยังไม่อยากยังไม่อยากจบคลิปเลยสุพรรษา
อ่า
เอา เอาน้องฟิวมาข้างหน้าพ่อใหญ่นี่ น้องฟิวกล่าวปิดคลิปเลยค่ะเอา
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้
โอ้ยัง
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ
เอาชูงงนะจี บนบนสูงบน อะไรนั่น สูง สูง บนสูงบน สูงนาน เอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ